หลายอย่าง
ชูรสชูรสอยู่ไหน
กล่อง
พลาดบ่ได้เลยต้องทุกช็อต อุ้ยเบิร์ดอ่ะ
มันไข่บ่นี่มันชอบงอก ไม่ไข่นะ
ตาลใส่หรือเปล่า
บอว่าใช่ยัง
ไม่ใส่ไหม
นี่ไงกระปุกน้ำตาลน่ะ
เอาก็ถือแขนเขาถือขามันอยู่
เด้อ
ว่านี่นะ
อย่าซูมเขานะ ตาล อืม สบายนาง เล็บมือนางเนาะใส่ลงไป เพื่อ
อ๋อนี่ลงบ่นี่
มา เส้นขนมจีน เมนู หมวก อุ้ย
ยายโทรศัพท์ล่ะ
คือเป็นอาจารย์
อยู่นี่
ชิมมันกัน
จะเอาไปทำอะไร ดู ฮะส้มตำเหรอ มีเงินข้าวเลยเหรอส้มตำเหรอ
ครับ
ยายไปนำหน้าไปก่อนเลยเดี๋ยว
อันนี้
โอ้โหเป็นตะขวบ